Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆทท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการ review แนวทางการจัด deck ของ clan Shadow Paladin ในภาค สาม จากของเสริมของชุด บี ที สิบสอง นั่นเองก็หลังจากที่ Shadow นี่เป็นการกลับคืนนะครับผมกลับคืนออกมาสู้ในช่วงภาค สาม แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีก clan หนึ่งที่เป็น meta หรือว่าเป็น clan ที่ได้รับความนิยมในการเล่นค่อนข้างจะสูงมากด้วยความที่เก่งกาจอยู่แล้วเท่เล่นง่ายแล้วก็ปิดเกมโหดร้ายนะครับผมเป็นตัวที่เรียกได้ว่าครบขึ้นจริงๆสำหรับ clan นี้ก็ว่าได้ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาจัดสาย Revenger Raging Form Dragon ให้ดูกันว่าพี่ชินมีการใส่อะไรลงไปบ้างนั่นเองถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เพียงแต่ว่าคุณต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่านี่เป็นเพียงแค่แนวทางการจัด deck เท่านั้นนะครับผมเนื่องจากแนวทางการจัด deck เนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยใครไม่ชอบตรงไหนอยากจะปรับอะไรแล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยอาจจะเอาใบนี้ออกใบนี้เข้าได้เลยแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ first Vanguard หรือคือตัวเริ่มมันก่อนนะครับผมว่าใส่อะไรตัวเริ่มเราจะใช้เป็น Revenger ผู้นำทัพ Claudius นั่นเองแต่ไม่ได้ใส่มาหนึ่งตัวใส่มาสองตัวด้วยกันนะครับผมเพราะว่าอะไรอ่ะก็เดี๋ยวอธิบายก่อนเนื่องจากในชุดนี้นะครับผมเรามีการใส่ Revenger Dark Ball Trumpeter ที่เป็นตัวที่มีความสามารถในการเรียกเกรดศูนย์จากกองการ์ดเข้ามานะครับผมดังนั้นเวลาเราจะเรียกเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากไม่อยากจะเรียก trigger เข้ามามากเพราะว่า trigger เนี่ยควรจะเก็บไว้ในกองให้ drive check เจอดีกว่าดังนั้นเราจึงใส่ตัวเริ่มมาสองตัวเพื่อให้ตัวเนี้ยมีโอกาสเรียกมาอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับผมเป็นการรีดกองด้วยนั่นเองแถมตัวคลอดัสพอเข้ามาเนี่ยก็กด skill เพื่อที่จะเรียก Blaster Dark มาต่อได้เพราะว่าในการกด skill นั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสภาพของ stand จริงไหมครับมันอยู่ในสภาพ rest ก็ยังใช้ skill ได้อยู่ดีดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ใส่มาสองตัวบางคนเลือกจะใช้ตัวเริ่มเป็นตัวที่หาเกรดสามได้นะครับแต่พี่ชินไม่ใช้เพราะว่ามันไม่ติดชื่อ Revenger บางทีมันต้องให้ Raging Form กินไงก็ใส่ตัวนี้คู่มาดีกว่านะครับผม Trigger นะครับผมก็จะมี Critical Trigger ใส่มาทั้ง สอง แบบเลยก็จะรวมได้ แปด แบบพอดีนะครับผม หลายๆคนชอบใส่ cri สิบสองกันอันนี้คือไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าพี่ชินให้ความสำคัญกับการเร่งจั่วเพื่อที่จะหา Raging Form ขึ้นมาใช้ skill นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็จะเป็น cri แปด draw สี่ heal สี่นั่นเองก็มี cri แปดใบ heal สี่ใบ แล้วก็ draw สี่ใบ อันนี้คือยอมรับว่ามันอาจจะปิดเกมไม่รุนแรงเพราะ cri น้อยนะครับผมเพียงแต่ว่าชื่นชอบในเรื่องของการกดท่าไม้ตายของ Raging Form มากกว่า ก็เลยใส่มาเป็นแบบนี้นั่นเองจ้า ต่อมาก็จะเป็นเกรดหนึ่งนะครับผมว่าใส่อะไรบ้าง อ่าแน่นอนว่าใบนี้ไม่ใส่ไม่ได้เนาะกับ Perfect Guard นะครับผม Revenger แห่งความมืด Max r e a l ใส่มา สี่ ตัวแน่นอนจ้า ต้องการ Perfect Guard อยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ combo ปิดเกมโหดร้ายมาก ถ้าเกิดปล่อย van hit เข้ามาแล้วก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกตามมาก็ได้ ดังนั้นเนี่ยจึงใช้ พี จี ไว้จะดีที่สุดนะครับผม ตามมาด้วยอ่า Revenger กองกำลังป้องกันโดลินใส่มาสี่ใบเหมือนกันนะครับผมตัวนี้สำคัญมากเอามาเล่นคู่กับ Buster Dark แน่นอน แล้วก็มีตัวอื่นที่ช่วยสามารถเรียกเข้ามาได้ด้วย เป็นตัวที่ต่อ combo หลากหลายมาก เนื่องจากยังไง Shadow ก็เป็น clan ที่ใช้ Counter Blast ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ดังนั้นมีโดลินมาช่วยหงายเล่นคู่กับ Buster Dark จะเล่นได้ง่ายกว่ามากๆนั่นเองครับผม ตามมาด้วยอ่าหน่วยตีในช่วงต้นถึงกลางเกมนั่นก็คือ Revenger แห่งความไม่จีรัง Masquerade นั่นเอง อันนี้ขอใส่ สาม พอ จริงๆ อยากจะใส่ สี่ นะ แต่ว่าที่มันไม่พอนะครับผมจึงใส่ได้แค่ สาม และสุดท้ายก็คือ Revenger Dark Bond Trumpeter นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเติมสนามในยามฉุกเฉินนะครับผม เพราะว่ามันจะมีหลาย ๆ กรณีที่เราต้องการ สาม ตัวเพื่อให้ Raging Form มีตัวเอาไว้กินเพื่อกด skill นะครับผมดังนั้นเนี่ยจึงต้องใส่ตัวนี้มานั่นเอง เพราะเธอใช้ Counter Blast แค่หนึ่งเอง แต่ก็เพิ่มอีกหนึ่งตัวถือว่าคุ้มค่ามากนะครับผม เกรดหนึ่งก็จะหมดลงแต่เพียงเท่านี้จ้า เกรดสองนะครับผมอ่าตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้จริง ๆ นั่นก็คือ Blaster Dark Revenger นั่นเอง ตัวทำลายเรียวตัดเกมฝั่งตรงข้ามนะครับผมข้อค่อนข้างจะดีมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอ่าไม่จำกัดเกรดแล้วเพียงแต่ขอเป็นยิงแถวหน้า ถ้าเกิดเป็น Shadow อ่าสายสายเก่าเป็น Buster Dark ธรรมดามันจะแอบยิงยากนิดนึงเพราะต้องลง van อย่างเดียวไง หรือจะเป็น Buster Dark Spirit ก็ตามมันก็จะจำกัดเกรด เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตัว Dark Revenger จะยิงง่าย แล้วก็เล่นคู่กับโดลินโอ้โห combo ยาวเหยียดครับผมมันทำให้แบบประหยัด Counter Blast มากๆ มันจะกลายเป็นคว่ำหนึ่งยิงอ่ะซึ่งถือว่าถูกมากนะดังนั้นตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะครับผม ตามมาด้วย หน่วยตีนะครับผมในช่วงต้นเกมถึงท้ายเกมคือใช้ตลอดนั่นก็คือ Revenger แห่งความว่างเปล่า Masquerade นั่นเอง อ่า ตัวนี้ก็สำคัญเป็นตัวตีหมื่นสองนั่นเองครับผม และตามมาด้วยตัวที่ช่วยในการเรียกผู้พ้องเข้ามาในสนาม รวมถึงเรียกโดลินมา combo กับ Blaster Dark ด้วย นั่นก็คือ Revenger อควาทมินทาทูนั่นเองใส่มา สาม ใบนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือเกรดสองที่ใส่นั่นเองจ้า ตามมาด้วยเกรดสามนะครับผมซึ่งน่าจะเดากันได้อยู่แล้วเนาะว่าใส่อะไร ก็จะมีตัว break ride สี่ตัวเลยนะครับผมนั่นก็คือ Revenger แห่งภาพลวงตา Mordred Phantom นั่นเอง เป็นตัว break ride ที่ค่อนข้างจะแอบเก่งมาก ในเรื่องของการ break ride และ counter blast หนึ่งก็จริง แต่ได้เรียกพวก ตัวที่เรียกออกมาได้เติมพลัง combo ก็จะหลากหลายมาก ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่แอบเก่งอีกตัวหนึ่งพี่ชินขอถือเลยว่าเป็นแบบ break ride ที่เก่งอันดับต้นๆ ไม่แพ้ clan อื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับผม และสุดท้ายก็คือ Revenger Raging Form Dragon นั่นเอง เป็นตัวปิดเกมหลักของเรานะครับผมสามารถจะมาโชว์ความสามารถในช่วงท้ายเกมทำให้ฝั่งตรงข้ามการมือไม่พอการ์ดด้วยความสามารถของเจ้าตัวนี้แหละ ด้วยความสามารถที่ว่าสามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแลกกับการกิน สามใบ แล้วก็ ride ตรงมาเองรอบหนึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโหดมาก ตัวนี้แนะนำไว้ใช้ปิดเกมแบบสุดๆนะครับปิดเกมเท่ๆเลยก็ว่าได้ คราวนี้เราจะมาดู combo กันดีกว่าว่าเรามีแนวทางในการเล่นอย่างไรบ้างนะครับผม ในช่วงต้นเกมเราก็เล่นไปตามปกติเนาะ ride นะครับผมตีไปตามปกติเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูสถานการณ์ให้ดี บางทีก็ไม่อยากให้ปล่อย rear guard ลงไปมากนะนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะโดนฝั่งตรงข้ามตีคืน แล้วพอ rear เราตายเยอะเราอาจจะไม่มีพอเล่นหรือไม่มีพอการ์ดหรือว่าไม่มีพอให้ Raging Form ใช้ skill ดังนั้นนะครับผมก็ช่วงต้นเกมก็ค่อยๆบุกไปทีละนิดทีละน้อยนะครับผมละเมียดละไมบุกไปนั่นเองอ่ะ ทีนี้ ก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดเรามีสอง damage แล้ว เราสามารถใช้ Tattoo ในการใช้ skill ได้นะครับผมลงมาคว่ำสองแล้วก็ลากได้เลย ในช่วงต้นเกมถ้าเกิดเรายังไม่คิดจะรีบใช้ Raging Form แล้วก็ก็อย่าเพิ่งรีบลากเจ้าทำเบตเตอร์นะครับผมพี่ชินแนะนำว่าลากโดลินมาไว้ก่อนดีกว่า แล้วพอเราลากโดลินไว้ปุ๊บใช่ไหมครับเราก็สู้ต่อไปเรื่อยๆฝั่งตรงข้ามตีมาแล้วก็เสพทาทูทิ้งไปเลยนะครับผมจะได้เสพทาทูทิ้งไป แล้วพอเข้า turn ปุ๊บอ่าถ้าเกิดเรามี Counter Blast เหลือพอ ก็อาจจะคว่ำหนึ่งใช้ skill ของคอดัสเข้า soul อ่ะเดี๋ยวมาอาจจะต้อง ride เป็นเกรดสามด้วยเกือบลืมอ่ะแล้วก็ลากบลัสเตอร์ดักอีกตัวหนึ่งมายืนอยู่ข้างหน้าโดลินนั่นเอง เพื่อที่จะให้หงายหนึ่งก็จะเหมือนกับว่าเราเรียกบัสเตอร์ดักได้ฟรีๆโดยที่เราไม่เสีย Counter Blast เลยนะครับผมส่วนบัสเตอร์ดักจะลงมากด skill ต่อหรือไม่ก็แล้วแต่ เพียงแต่ว่าอย่าลืมเก็บ Counter Blast หนึ่งไว้ให้แฟนทอมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไม่มีใช้นะ ดังนั้นก็จะเล่นตบตีไปเรื่อยนะครับผมคราวนี้พอถึงในช่วงของกลางเกมหรือท้ายเกม ถ้าเกิดว่าเรามีมอเดสแฟนทอมอีกใบก็อาจจะ break ride ทับไปก่อนก็ได้ แล้วก็คว่ำหนึ่งแล้วก็เติมสนามต่อ การเติมสนามนี่ก็คือแล้วแต่เลยว่าเราจะเติมด้วยอะไรนะครับผมอาจจะเติมอ่ามัสคิวเลตมาช่วยตีในเลนนี้ก็ได้แถมเลนนี้ก็จะตีหนักด้วยนั่นเอง ยิ่งถ้าเกิดเรามีตัวที่พลัง เจ็ดพัน อย่างเงี้ยอ่าหรือว่าอะไรก็ตามต่อท้ายก็จะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับผมจริงๆก็มันตีแรงอยู่แล้วมัสคิวเลตอ่ะก็บอลโดนเรียกเข้ามาในบวก ห้าพัน คือตีเพียวๆก็ หมื่นเจ็ดพัน แล้ว เป็นตัวที่แอบน่ากลัวนิดนึงนะครับผม ส่วนตัวที่ต่อท้ายอ่ามอเดลแฟนทอมเป็นอะไรก็ได้ บางทีบางจังหวะเราอาจจะไม่ต้องเอา draw trigger มาลงเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราไม่อ่าเราแบบไม่ซีเรียสอยู่แล้วเดี๋ยว Raging Form ก็กินทิ้งไปนะครับผม คราวนี้ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆ ในช่วงปิดเกมประมาณถ้าฝ่ายตรงข้าม สี่ damage หรือ ห้า damage แล้วบอกว่าเริ่มกาดกันไม่ค่อยพอแล้วอย่างเงี้ย การที่เรา break ride ด้วย Raging Form จะเป็นอะไรที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมาก break ride มาเลยครับผมอ่ะแล้วก็คว่ำหนึ่งเติมสนามก็ได้ คราวนี้ในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยสนามเราก็ไม่ค่อยดีนะ ช่องโหว่มันเยอะอย่างเงี้ยอาจจะเรียก Dark Ball Trumpeter เข้ามาก็ได้ แล้วก็คว่ำหนึ่งแล้วก็เติมสนามอีกรอบหนึ่งนะครับผมตัวที่เรียกเข้ามาอะไรก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัวเริ่มอีกรอบหนึ่งที่เรียกเข้ามาก็ได้ อย่างนี้ก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับ counter blast ด้วยว่าเราจะเหลือมากน้อยแค่ไหน บางทีเราเหลือเยอะเหลือตั้งสามเนี่ยอาจจะเรียกเรียกทาทูเรียกต่ออะไรก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดเลนมันว่างทั้งเลนนะก็ได้เหมือนกัน มันจะมี combo ค่อนข้างจะหลากหลายเพียงแต่ว่ายังไงเงื่อนไขหลักก็คือทำให้เรียวเราเต็มสนามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องเน้นการใช้ Raging Form ด้วยก็พยายามกัก Raging Form ไว้ให้ดีแล้วกันอย่าไปลงเรียวใช่นะเก็บไว้กด skill ดีกว่า ตอนเราจะปิดเกมก็ข้างหนึ่งตีไปก่อนอยู่แล้วนะครับผมตีตามปกติ จากนั้นถ้าเกิดใน turn นี้ Raging Form เรา break ride มาก็ตีสองหมื่นหนึ่งอยู่แล้วจริงไหมฝั่งเข้าก็กาดเหนื่อยแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามี Raging Form อยู่บนมืออีกใบแล้ว หรือถ้าเกิดไม่มีแล้วโชคดีเช็คได้ ก็กดต่อเนื่องได้เลยครับผมสมมติเช็คได้แล้วกัน ก็กด skill Limit Break ต่อเลย เพราะว่า Raging Form เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันกินสาม Revenger ก็พอ มันไม่ต้องใช้ skill ไง ก็กด Limit Break ไปเลยนะครับผม แค่นี้ อ่ะแล้วก็ใช้ Revenger Masquerade Revenger อ่า Dark Ball Trumpeter แล้วก็ใช้ Revenger Claudas เป็นค่า cost ในการไล่ลงมาใหม่ trigger อะไรแล้วก็แจกข้างนี้ให้หมดเลยนั่นเองครับผมอ่าแล้วก็ตีไปอีกรอบหนึ่ง trigger ก็แจกข้างนี้ยังไงก็ได้ นี่ก็จะเป็น combo หลักๆที่น่าจะเขาเห็นมาอยู่แล้วนะครับผม อย่างที่บอกคือสาย Raging Form เนี่ยเล่นง่าย เพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันมีความเก่งกาจในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับผมเล่นยังไงมันคือขึ้นยังไงก็เล่นได้อะทุกตัวมีความเก่งเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ทุกตัวสามารถนำมา combo กันได้นั่นเอง ก็ลองไปทดลองเล่นกันดูแล้วกัน เวลาเราเล่นสาย Revenger Raging Form ให้ระวังเรื่องอย่างเดียวคือเรื่องของเรียวนะครับผมต้องลงเรียวให้รัดกุม เพราะว่าบางทีเราต้อง config ว่าลงโดลิน แล้วคนต้องลง Buster Dark ต่อหน้า มันจะได้ช่วยหงาย damage นั่นเอง หรือให้ระวังเวลาเจอ deck ฝ่ายตรงข้ามที่เป็นพวกตัดเกมเช่นนารุ คังเงโลอย่างเงี้ยหรือว่าแม้แต่โกเราที่ที่มี Buster Blade ไว้ยิงเหมือนกันก็ต้องระวังไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเรา control นะเรียวไม่ดีนะครับผมเราจะไม่มีพอให้ Raging Form กิน พอ Raging Form ไม่มีเรียวให้กินฝ่ายตรงข้ามก็หวานหมูรู้ว่ายังไงเราก็ลงมาไม่ได้ เขาก็จะกาดสบายๆอย่างเงี้ยดังนั้นก็คือยังไงต้องพยายามเผื่อเรียวไว้ให้ Raging Form มีพอกินตลอดเวลาในช่วงคับขันหรือว่าในช่วงกลางถึงท้ายเกมนะครับผมทีนี้บางทีเราอาจจะมองว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น clan ที่เน้นยิงเยอะๆ พวก Buster Dark เนี่ยอาจจะเลือกไม่ใช้ อาจจะเก็บ Counter Blast ไว้ให้ทาทูใช้แทนก็ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราแบบเหมือนแลกกันยิงไปแลกกันยิงมา สมมติเราเจอนารุก็ได้ เจอนารุคามิอย่างเงี้ยสาย Descendant ละกัน เราเอา Buster Dark เนี่ยแลกกันยิงไปฝั่งตรงข้ามก็ยิงขึ้นมายิงขึ้นมายิงขึ้นมา สุดท้ายพอช่วงท้ายเกมอ่ะโอเคมันอาจจะว่าไม่มีเรียวทั้งคู่ก็จริง แต่สิ่งที่เราเสียเปรียบก็คือ Raging Form มันต้องมีเรียวในสนามสามใบแต่ฝ่ายตรงข้ามสมมติเป็น Descendant ละกัน เขาไม่ต้องมีเรียวในสนาม เขาแค่ทิ้งจากมือเขาก็ลุกได้อย่างเงี้ยพอเราขึ้นขายแอบยุ่งยากกว่า Descendant ด้วยนะ แต่ว่ายังไงของเรามันไม่โดนแบนไง ก็เลยจะเตือนไว้ว่าถ้าเกิดเจอพวกนารุคามิอะไรก็ตาม ก็อาจจะไปโฟกัส skill ที่ใช้ของทาทูจะดีกว่าอ่า Buster Dark อาจจะลงมาไว้ใช้หงายอย่างเดียวนะครับผมอาจจะเก็บ Counter Blast ให้ทาทูเรียกพวก เพื่อจะได้มีพวกพอให้ Raging Form กินนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางการจัด deck ของ แคลน Shadow Paladin สาย Revenger Raging Form Dragon นั่นเองครับผมหวังว่าคงจะชอบกันนะ ลองไปทดลองกันดูนะครับผมไม่ยากแล้วก็แต่ว่าไม่ง่ายมากนักนั่นเองต้อง control ให้ดีนิดนึง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอ clan อะไรนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย